ซินเจ้าสวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LightYearVlog กับบัสนะครับ ตอนนี้เนี่ยบัสพาทุกคนมาตามสัญญาเลยพามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมหนานซานนะครับ ซึ่งเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยตั้งอยู่ที่ด้านใต้สุดเลยของเกาะไหหลำหรือว่าเกาะไหหนานนี่เองนะครับ เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยด้านหลังของบัสเลยจะบอกว่ามีความสูงถึง หนึ่งร้อยแปด เมตรนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาสร้างแค่ปีเดียวเสร็จนะ ใช้เวลานานมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอากาศเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวบัสจะพาทุกคนขึ้นไปชมข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็อีกเช่นเคยสำหรับผู้ที่เข้ารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้บัสด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่าสนุกแน่ๆนะครับ หาพ่อไม่เจอ พ่ออยู่ไหนวะ อ๋อพ่ออยู่นั่น
ไปเลยลูกไม่ต้องห่วง เดี๋ยวแม่จัดการเอง
นี่ แล้วเราก็มาถึงแล้ว นี่นี่นี่ เจ้าแม่กวนอิม มาจะให้ดูก้อนหินก่อน เพราะว่าตรงนี้ครับ พื้นที่ที่สร้างเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยต้องบอกว่าเกิดจากการที่ถมทะเล เพราะว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยอยู่ห่างจากชายฝั่งออกมาเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ก็ถมทะเล แล้วก็เราเห็นหินแต่ละก้อนใช่ไหมครับ หินแต่ละก้อนจะมีการสลักชื่อไว้นะเนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆสิ หินแต่ละก้อนจะมีการสลักชื่อไว้ครับ เป็นแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเนาะ เพราะว่าเขาจะให้มีการบริจาค แล้วก็นำเงินบริจาคเนี่ยมาสร้างเป็นหินพวกนี้มีไว้สำหรับทำหน้าที่กันคลื่นนะครับ ไม่ให้กัดเซาะชายฝั่งนะครับ จะบอกว่า เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าอากาศดีมาก ตอนนี้มีดอกไม้เต็มไปหมดเลย นี่ดอกคอสมอสนะครับ จังหวะเราต้องวนไปเข้าด้านหน้าเนาะ ตรงนี้เขาจะมีมีคติสอนใจก็คือหมื่นลี้ต้องมีก้าวแรกใช่ไหมเหมือนเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้นะครับที่สร้างมาจากแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนแล้วก็ไม่ได้สร้างปีเดียวเสร็จนะครับ อันนี้การเข้าไป สักการะเจ้าแม่กวนอิมข้างในนะครับต้องบอกว่าเนี่ยเดินหลายตลบมากเลยอ่ะแต่ก็คนเยอะมาก ทุกคนก็คือตั้งใจมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันเนาะเพราะฉะนั้น สักครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ต้องยอมต่อแถวแหละ นานไม่เป็นไร แต่ว่าข้างในเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวค่อยอินเสิร์ตรูปกับวิดีโอให้ดูแล้วกันเนาะ สโลแกนของที่นี่นะครับคือ a small step forward a giant leap toward civilization นะครับหรือว่านี่จะเป็นก้าวเล็กๆของคนคนหนึ่งแต่จะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่แห่งมวลมนุษยชาตินะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้บัสเข้าไปข้างในแล้วนะครับเสียดายที่เก็บวิดีโอมาฝากทุกคนไม่ได้นะครับข้างในสวยมากแล้วก็ชั้นที่เป็นฐานดอกบัวที่องค์เจ้าแม่กวนอิมยืนอยู่เนี่ยจะเป็นชั้นที่เจ็ดนะครับแล้วก็จากชั้นที่เจ็ดลงมาเนี่ยคือต้องบอกว่าในแต่ละซอกแต่ละมุมอ่ะคือมันต้องใช้คำว่าวิจิตรอ่ะสวยจริงๆนะครับแล้วก็จะมี เหมือนกับรูปสักการะของเจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆนะครับนอกนั้นมีมีพยุไลด้วยนะแล้วก็มีแบบว่าเทพต่างๆนานาเยอะมากคือแปลว่าวันนี้ถ้าจะใช้เวลาอยู่ที่นี่เนี่ยก็ต้องวันหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ สถานที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไอ้น่ารักน้องอีกัวน่า อันนี้ก็คือเป็นน้องอีกัวน่านะครับน่ารักไหมครับน่านั่งด้วยเนาะเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะครับตอนนี้บัสอยู่ที่เทียนหยาไหเจียวนะครับคำว่าเทียนเนี่ยแปลว่าสวรรค์เนาะเทียนหยาก็คือจุดจบของสวรรค์นะครับแล้วก็ไหเจียวไหแปลว่าทะเลเจียวก็คือที่สุดลูกหูลูกตานะครับเพราะฉะนั้นที่เนี่ยก็จะเป็นอุทยานคือเป็นทะเลแหละเทียนหยาไหเจียวก็เลยหมายถึงจุดที่สวรรค์นะครับจุดที่ท้องฟ้ากับจุดที่ทะเลเนี่ยมาบรรจบกันก็คือเส้นขอบฟ้านั่นเองถ้าภาษาอังกฤษก็คือ horizon ถูกไหมครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีจุดที่ให้เช็คอินเยอะมากเลยนะอย่างด้านนี้เนี่ยจะเป็นน้ำพุ ใครที่มาแล้วก็จะต้องถ่ายรูปเช็คอินลง ไอ จี นี่น้ำพุด้านนี้เลยนะครับแล้วก็กับรูปปั้นรูปปั้นเนี่ยที่เป็นนักรบโบราณเนี่ยครับแล้วก็แน่นอนที่ขาดไม่ได้คือ น้องรถบัสคันนี้มันพูดถูกปะเขาคือรถอะไรอะรถแบบ sightseeing bus เนาะแต่จริงๆมันคือรถนำเที่ยวนะครับที่เป็นน้องอีกัวน่าน่ารักมากเลยนะครับก็ บรรยากาศเป็นยังไงตามไปดูเลยครับ
บ๊ายบาย
ขณะนี้เราอยู่ที่ประเทศจีน เกาะไหหลำ
ก็จีนตั้งแต่บินมาแล้วไม่พ่อ
เกาะไหหลำ
อ่าที่ไหน
ธัญญา
ซอนย่า
<laughs>
อันนี้คือทะเลเราจะมาดูพระอาทิตย์ตก
แม่บอกเราจะมาดูพระอาทิตย์ตก
พามาดูพระอาทิตย์ตก
โขดหิน
ว่า
โอเค
เยอะเลย
สวยงามขนาดไหนในไหหลำ
น้ำเย็นมากแล้วก็ใสมาก ดูดิ เหมือนหินผสมกับพัทยาคือมันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบทรายแบบนุ่มนิ่มเหมือนพัทยาแล้วก็ไม่ได้น้ำใสแจ๋วเหมือนหัวหินนะ เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง อากาศดีจังเลยอ่ะแต่จะบอกว่าตอนนี้ครึมๆแล้วครับไม่แน่นะวันนี้อาจจะฝนตกนะก็จากตรงนี้เราก็คงไปหาอะไรกินตอนเย็นเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนดินเนอร์ไปดูนะครับ
เอามาดูวิวแค่นี้เหรอ
โอเค บัดว่าบัดเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมคนจีนถึงชอบไปเที่ยวพัทยากันนะคะเพราะว่าดูนะสถานที่ท่องเที่ยวของจีนแต่ละที่เนี่ยเหมือนพัทยามาก ทั้งทะลงทะเลคนเขาน่าจะชอบแนวแบบ festival เนี่ยด้านหลังของมาเห็นปะก็จะมีโขดหินมีทะเลอะไรอย่างเงี้ย พัทยาชัดๆอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ ไม่รู้
หน้าด้วยหัวด้วยตัวด้วย
กินหน้าแล้ว
ขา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 ด้วยเออเอาให้สุด เอาให้สุดไปเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกัน
ดูอีกด้านนึงนี้
แฮเรน หน้ามันยังไม่สุดเห็นไหม
อ๋อแต่มันก็เห็นเป็นรูปคนอยู่นะ
นี่ บอกแล้วให้เอาขาเข้ามาเห็นป่ะ
เออใช่อยู่
ไอศครีม
อ่า Can I have one of this?
นี่ดิ
Yep, one
yes
one.
one yes
ได้น้ำดื่มมาแล้วนะฮะได้เป็น
เออตอน แม่ก็ได้ไอศครีม
อ๋อเป็นโค้กของแม่ละแม่อะไร
ไอศครีมสตรอเบอรี
เอ้ยมี่สตรอเบอรี่ด้วย
อ่าโอเค
ไปกินกันฮะ
ที่หน้าเจ้าแม่กวนอิมได้ไปหนึ่งเห็นไหมบาสซื้อให้เป็นไอศครีมทุเรียนแล้วก็วันนี้ได้สตรอเบอรี่
อ่ะทั้งหมดเป็นสามแล้วสิฮะ
อืม
อ่าได้ไอศครีมมะม่วง ยี่สิบห้าหยวน
ร้านนี้เท่าไหร่อันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่
ไปซื้อมาตอนไหนเนี่ยยี่สิบห้าหยวน
ซื้อตรงหน้าองค์เจ้าแม่กวนอิม
แพงนะเนี่ยอันนี้สิบห้าหยวน
นั่นแหละ
นี่สิบห้าหยวน
สิบห้าหยวนนี่ก็แพงกว่าไทยแล้วนะ
แล้วน้ำมาเท่าไหร่
น้ำเนี่ยสิบหยวน
นะ
เออ
ก็จะบอกว่าอยู่เนี่ยคิดถึงน้ำโค้กมากเพราะว่ากินแต่ชาทุกมื้อเลย
ก็ราคาใช้ได้เนาะ นี่นี่ดูหินดูหิน
โอเค เออ ถ่ายให้มันเต็มก้อนเลย
หินก้อนเนี้ยสวย
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเต็มอิ่มเนาะแต่ว่า <laughs> ยังไม่หมดบัตรมาต่างประเทศทั้งทีหนึ่งยังไงมีฝากคลิปแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าบัตรก็จะพาทุกคนเที่ยวกันต่อในไหหลำแห่งนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเคยมาหรือใครมีโมเมนต์ต่างๆอยากจะแชร์เกี่ยวกับเกาะไหหลำหรือว่าไหหนานก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับลาไปแล้วครับบ๊ายบาย เรียกมาดูนี่ไง Plants versus. Zombies อ่ะ Plants versus. Zombies นี่น่ารักมากเลย Plants versus. Zombies เห็นไหมมีทุกตัวเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำส้มเนี่ยสามบาทห้าสิบ
สามบาทห้าสิบสามหยวนห้าสิบ นี่เสื้อสวยเสื้อสวยเสื้อลายเลมอนเนี่ยแปลว่าที่เราซื้อกันใน Shopee เขาต้องเอามาจากที่นี่แน่ๆเลยอ่ะ พอแม่กำลังดูรองเท้าคู่ละสามสิบหยวนไม่แพงนะไม่แพง
อันนี้ร้านขายส่งมั้ง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดินนะครับอยู่แถบชานเมืองของซานย่านเลยทีเดียวก็เดี๋ยวเราจะเดินหาของกินตรงนี้แหละมื้อเย็นเนาะเนี่ยมีแม่เดินนำขบวน เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วในโซนเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆของอะเหมือนสำเพ็งอะเหมือนประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ยของก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นของที่แบบมีคุณภาพเท่าไหร่นะ เนี่ยเล็งเห็นไหมของกินเยอะ เห็นปะอันนี้ก็เป็นแนวแบบว่า เคบับปะแม่เคบับ
เคบับแล้วไม่มีพวกข้าวผัดปูด้วย
อ่า มีข้าวผัดปูด้วยเห็นแม่บอกนั่นนะซีฟู้ด นี่ อันนี้หมูหันนี่คุณแม่กำลังมาดูหมูหัน
โอเคดูเลยอันนี้คือไก่บดอันนี้
โอ้น่ากินมากเลย เท่าไหร่ไม่รู้นะ
เออ
นี่ทุกคนร้านทุเรียนเผา ดูดิน่ากินมากเลย ตุยแล้วตุยแล้วไอติม
จากอันนั้นแล้วเลย
อ๋อออกจากอันนั้นคืออันไหน
美容
ไม่เป็นไรนี่อะไรก็ไม่รู้น่ากินอยู่นะ แป้งปิ้งแป้งปิ้ง เออเหมือนไส้กรอกอีสานอยู่นั่นน่ะ นี่ขนมน่ากินมากเลยเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากิน เนี่ยทางรัฐบาลเขาก็พยายามพยายามที่จะทำให้มันเป็นเขตการค้าเสรีเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเนาะเพราะเขาตระหนักว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นกิจการหลักเป็นเศรษฐกิจหลัก บัดคิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงอ่ะอีกสักสามสี่ปีเขาคงจะพัฒนาทุกอย่างให้มันมีภาษาอังกฤษแหละ นะแต่ว่าตอนนี้คือ Chinese ล้วนๆนี่ อันนั้นน่าจะเป็นไส้กรอกหมูไหม เนาะ
น่าจะใช่ เอาไหมอะ
ออกมันๆเนาะ มันๆเป็นนิดหน่อย นี่เป็นยังไงบ้าง
แม่บอกจะเอาเครื่องแต่เขาไม่มีเครื่องให้เติมเติมเพิ่มแล้ว
อ่านี่ไง
นี่ไงเออไว้จิ้มอันนี้
ไว้จิ้มไปจิ้มเกี๊ยว
จิ้มเกี๊ยว
นี่จิ้มเกี๊ยวอ่ะแม่อ่ะ
เรียกน้องมาว่าพ่อ
ซื้ออะไรกัน
ทาโกยากิจ้า
ไหนดูหน่อย
โอ้เมื่อกี้ไม่เอาออกจากหอ
เนี่ย
凉凉的椰奶清补凉，海南特色椰奶清补凉，美容。
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ เหมือนน้ำแข็งใสบ้านเรานะเหมือนเชียงซิมอีบ้านเราแต่ว่าเขาโรยมาเป็นแบบ มะพร้าวขูดอ่ะแล้วมันก็มี texture ของความแบบหนึบหนึบเนี่ยมีทั้งมะม่วงนะมีทั้งแคนตาลูปแล้วก็จะมีเหมือนที่เขาทำเป็นเม็ดบัวลอยใสๆแบบนี้ครับแล้วก็ถั่วเขียวถั่วเหลืองอะไรไม่รู้อร่อย ที่ ยี่เฮง Night Market อ่ะ หาของกินต่อ